ສຸກສະບາຍດີຈ້າ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນ. ວັນນີ້ບຸນຮອດຍອດກ້ຽວ ໄດ້ມາເຂົາພິມາຍ ປາສາດພິມາຍ. ເຮັດຄືວັດພູເລີຍ. ປາສາດໃຫຍ່ຍາວເດ້. ປ້າເມົາຍ່າງຂຶ້ນມາລະ. ປາສາດນີ້ໃຫຍ່ເດ້. ໂອ້ຍ ແບບລວດລາຍ ຫຼືວ່າອອກແບບນີ້ອັນດຽວກັບປາສາດເຮືອນຫີນ ແຕ່ວ່າຖ້າໃຜໄປເຫັນວັດພູຈຳປາສັກກະທີ່ອັນດຽວກັນ. ປາສາດນີ້ ໂຕປາສາດນີ້ໃຫຍ່ໆ ມີເປັນຫ້ອງອອກໄປທາງພີ້ອີກເດ້. ອັນນີ້ລ້ຽວຊ້າຍ ຍ່າງຕົງມາແລ້ວລ້ຽວຊ້າຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ແຮງ ໃຫຍ່ແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ ອຸ້ຍ ມີກຳແພງລ້ອມຮອບດ້ວຍຫີນ ພຸ້ນ ໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີໃດ໋. ໂທ້ ໂອ້ ໂຕປາສາດທີ່ຍັງເປັນຮູບເປັນຮ່າງນະ ຄື ໂອ້ ປ້າເມົາຕ້ອງຍ່າງໄປອີກ. ອັນນີ້ຫາ ສ່ຳປາສາດເຮືອນຫີນ ບໍ່ໄດ້ເປັນຮູບຮ່າງ. ໂອ້ ຊິໄປບ່ອນທີ່ເປັນຮູບເປັນຮ່າງພຸ້ນລະ ງາມພຸ້ນເດ. ຫຼັງໃຫຍ່ເນາະ ມີກຳແພງລ້ອມຮອບອີກ. ຮະ? ເພິ່ນສາວແພງຢູ່ຝັ່ງນະ. ງາມຫຼາຍ ແບບເຢັນສະບາຍ ງຽບສະຫງົບເຂົ້າມານັ້ນນີ້.
พอป้าเม้ามายืนอยู่จุดนี้ อยู่ฝั่งทางนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้ตรงบันไดตรงประตูที่ป้าเม้ายืนเบิ่งโตปราสาททางนั้น แล้วก็แนมไปเห็นสาวแพง แล้วก็ป้าเม้าสิรีวิวให้เบิ่ง อันนี้เป็นกำแพงหิน งามๆ เด้ กำแพงหิน ออกนอกไปหั้นเป็นเส้นทาง นี่เป็นทางขึ้นที่ป้าเม้าย่างขึ้นมานะ เป็นทางขึ้น จะคือกันกับวัดภูจำปาสักป้าเม้าอะ กับปราสาทเฮือนหิน เพราะมีรูปอันเป็นเศียรหั้นนะ เป็น จะคืออันหัวพญานาคนี่แหละ นั่นน่ะ น่ะ เป็นรูปสลักอย่างนี้พี่น้อง นะ ทางขึ้น สังเกตคือกันเป๊ะเลยเด้ ของเก่าเนาะ เม้าย่างมาจุดที่สาวแพงยืน พอย่างออกมาทางนอกก็สิรีวิวให้เบิ่งตัวปราสาทกับกำแพงข้างเบื้องนั้น คนละข้างเด้อพี่น้อง กำแพงนี่อ้อมรอบเบิดเลย งาม กำแพงหิน อันนี้ตัวปราสาทก็ใหญ่ ตรงสนามหญ้านะ เหยียบบ่ได้ งามหลาย เงียบสงบ นักท่องเที่ยวก็หลาย จากตัวปราสาทแล้วก็ไปทางข้างมีกำแพง อันนี้เป็นฐาน จึงคือฐานตัวปราสาทนี่แหละ แต่ว่าสร้างบ่แล้ว ใหญ่ยาว ปราสาทตัวที่สอง ตัวที่สามซ้ำเลยติ <laughs> มันเป็นหลังเป็นหลังอยู่ โอ้ย งงสับสนเด้ เอ้ย เบิ่งสิเข้าไปใกล้ๆ ก่อน อึบ เก็บภาพไปเบิ่งก่อน งามงามงาม บุญฮอดยอดเกี้ยวได้เห็นของเก่านี่ ได้เห็นแต่ในยูทูบ จากหลังนั้นย่างมาหลังนี้ อันนี้ก็สิเป็นฐานขึ้นมา จะคือคันแม่นสร้างก็คือสิเป็นห้องใต้ดิน บัดนี้ป้าเม้าสิย่างเข้าไป ไกลบ่ลูก ไกลบ่ อุ้ย ไกลแฮงบ่ ว้าว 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 โอ้ อันนี้เพิ่นก็สิใส่เหล็กบูรณะไว้ เพิ่นสิออกเหล็กบูรณะดันไว้นี่ ย้านก้อนหินตก ก้อนหินก็สิมีสลักลายเด้ สลักลายโบราณ ว่าติ
ออกเข้าเจดีย์ใหญ่นี่ยังมีอีกด้านหลังบักใหญ่ๆ
ว่าติ เบิ่ง ไปเบิ่งไป
เบิ่งดูเจ้า
ใหญ่แฮงเลย น่าสิเป็นเมืองหนึ่งเนาะ
เมืองเลย
เมืองแล้วแต่กี้นี่ แต่สมัยก่อนก็เป็นเมืองแล้วนี่ ใหญ่อลังการงานสร้างปานนี้ พอมาใกล้ๆแล้วสูงใหญ่เนาะ นี่นะก็สิเป็นห้องเป็นห้องเด้อพี่น้อง แต่ละหลังนี่ แต่ละหลังนี่สิเป็นห้องเป็นห้องเด้ บัดนี้โตปราสาทอีกก็ใหญ่บ่เว้าอีกพุ้น โตปราสาทล้อมรอบเลย บรรยายบ่ถืกเลย งามแฮง อุ้ย สิเข้าไปกราบเพิ่นก่อน แนมไปเห็นละ สวยงามอีหลี งาม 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 กำพงกำแพงมีครบ อันนี้เพิ่นเขียนป้ายไว้ว่าอันตรายห้ามเข้าเพิ่นว่า เพราะว่าเก่าแก่แฮงเนาะ เก่าแก่แฮงเพิ่นบ่ให้เข้าเด้ อันตราย ย้านก้อนหินตกใส่ นี่ ตัวใดเข้าได้เพิ่นก็ให้เข้า ตัวใดเข้าบ่ได้เพิ่นก็เขียนป้ายไว้ เพิ่นก็ตรวจสอบเพียบฮ้อยเด้ ย้านบ่ปลอดภัย ออนซอน ออนซอน ออนซอนคนสมัยเก่า เฮ็ดได้งามหลาย ผู้ โอ้โธ่ คือ บ่ฮู้ว่าเป็นขุมหยังเด้ ทางเข้ามานี่ มีขุมอยู่สองขุม ข้างซ้ายข้างขวา <laughs> ลวดลายงาม สลักลวดลายงามงาม ลวดลายนี่สิอยู่หัวเสา จนว่ายาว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  พู้น ย่างมาบักไกลๆ หนึ่ง ป้าเม้าได้กราบไหว้เพิ่นแล้วเนาะ ได้กราบไหว้แล้ว ขอความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ข้าด้วยเถิด แล้วก็ปุ้ย สิเที่ยวชมเบิ่ง ทะลุไปนี่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ ใหญ่อีหลี ใหญ่แฮง บ่เคยเห็นจักเทื่อ คนก็สิมาเที่ยวชม เพราะว่าโตปราสาทใหญ่ล้อมรอบไปเบิด งาม งามแฮงหั้นนะ งามแบบของเก่าหั้นนะ ก็สิมีหลังคาเป็นซุ้มเป็นมุม เป็นเมืองเลยนะ สะอาดสะอ้านเด้อ เพราะว่ามีคนนักท่องเที่ยวมานั่งเล่นกินลมชมวิว อันนี้ป้าเม้าย่างมาด้านหลัง ยังมีอีกพุ้น โอ้ย เบิ่งป้าเม้าสิไปอีก สิบ่หลงทีปบ่ หวังว่าคือสิบ่หลง เพราะว่ามันตรง ตรงไปเลย เป็น <laughs> ลงมาจากที่ อันนี้ปราสาทหลังใหญ่ที่ป้าเม้าไหว้พระเลย <coughs> อันนี้บ่ฮู้ <coughs> ว่าแท่นหยัง มีแท่นมีคุ้ม น่าสิมีความหมาย ตัวปราสาทแต่ละตัวนี่สิมีทางเป็นอุโมงค์นะ มุงมีหลังคาคักแน่ แต่เพิ่นห้ามเข้า อันใดที่แบบอันตรายเพิ่นห้ามเข้า นี่ มีทั้งสองด้านเลยเด้ ข้างทิศตะเวนตก ทิศตะเวนออก นี่ ตรงไปอีก คลิปนี้ยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ แบบว่า เฮามักชมของเก่าหั้นนะ โอ้ นี่ แล้วก็ ตัวปราสาทหลังนี้แล้วก็ สุด สิมีหลังใหญ่ แล้วก็มีหลังทางออกอีกพุ้น ยังอีกได้ แต่ว่า <laughs> ป้าเม้ามาไกลแล้ว มาไกลแฮงแล้ว แต่ว่าบันไดนี่ตรงทะลุเลย คันไปขึ้นอีกปราสาทตัวนั้นก็สิมีอีกตัวหนึ่ง บ่เลยจังใด เบิ่งสิแล่นไปเบิ่งก่อน แล่นก่อนเด้อ แบบชมจนทั่วเลย คลิปนี่ชมยาวๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี่พิเศษ ชมยาวๆ ชมของเก่า พี่น้องเฮาผู้อยู่พู้นแหละ ทางฝั่งลาว ต่างกันบ่กับทางเฮา ก้อนหินก็เรียงรายอยู่ บ่ฮู้ว่า <laughs> บ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าล้มลงมาบ่ หรือว่าเฮ็ดบ่แล้วก็บ่ฮู้ได้ บ่ฮู้ประวัติเพิ่น ผู้ โตปราสาททางนั้นก็มีอีก ทางนอกค่ะ ทางนอกก็สิมีอีก ป้าเม้าสิแล่นมาเบิ่ง เพราะป้าเม้าอยากฮู้ว่าตรงมานี่มีปราสาทจักหลัง ป้าเม้ามาทะลุฮอดพี้แล้ว ทะลุเส้นทางทางพี้ แต่ว่าแนมไปทางพุ้นกะเป็นกำแพงหินอีกได้สูงๆ นะพี่น้อง ไกลเติบ ฮะ ไกลเติบ อันซูมกล้องให้เบิ่ง โห นะ เป็นกำแพงหินสูงๆ หลังจากนั้นป้าเม้าก็สิย่างตรงไปเลยเด้อ ตรงไปเลยซะ แล้วสินับว่าจักหลัง <laughs> จักหลังฮอดพุ้นเนาะ มาจนทะลุนะ ก็ยาวเติบ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเก็บรายละเอียดพอปานใดเด้ หลังสูงๆ น่ะอยู่เคิ่งกลาง ปราสาทเฮือนหินยังว่ามีหลังเดียวเนาะ อันนี้เพิ่นหลายหลังเด้ ซ้ำ ทุกหลังก็สิมีห้องแบบซี้แหละ เวลาเฮาย่างตรงมา เฮาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทางด้านซ้ายและด้านขวามีห้อง หลายห้องอีก ยาว